เนี้ยมันบอกบอก ผมเอานี้มานี่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง
JANJI Channel ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดใช่ไหมทุกคนวันนี้เราก็เลยจะมาหาเกมเล่นกันซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น challenge ที่เรียกว่า Whisperchallenge มันจะมันจะเล่นแบบว่าที่มีคนหนึ่งใส่หูฟังแล้วอีกคนหนึ่งอะทายคำทายคำจากคนที่ใส่หูฟังอะใช่ปะวะเอ้ยไม่ใช่คนที่ใส่หูฟังอะต้องทายคำพูดกติกาก็คือมีอยู่ว่าใครทายผิด
อ่า
คนนั้นจะโดนทำโทษบทลงโทษของเราก็คือนี่นะคะทุกคนเทปใส
ใช่
เอออุปกรณ์เป็นอะไรบ้าง
ก็มีหูฟังแล้วก็ iPad เปิดเพลงนะครับ
เอออย่างแรกแล้วก็จะใช้สุภาษิต สิบคำ โอเคชุบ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 
ใครแพ้อะไร
ใครแพ้คนนั้นต้องทายก่อนชุบชุบชุบนะ ชุบชุบชุบอ่ะเธอใส่หูฟัง
หูรู้แรกเลย
นี่ตาไอเตี้ย ไอเตี้ย
ฮะ อะไรวะ เอายัง
ยัง
เอาเร็วๆ ขับเลยเฮ้ย
พร้อมนะ
ฮะ
ยัง เอาละขี่ช้าง จับตั๊กแตน
อีกทีอีกที
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ขี่
ช้าง
ฮะ
ขี่ช้าง
เดี๋ยวดิ
ขี่ช้างจับ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ถูก
หูดังก็จะ
ถูก
เอายัง เอายัง คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ
เอ
คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ
เอาใหม่ดิ
คบคน
ครบ ครบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าดูเนื้อ
ถูกต้อง
ถูกปะ
เบา
มา โอเค
ดังจาก
กดไปด้วยกดไปด้วย
เนี่ย
เออกระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม
ตั๊กแตน อะไรวะ พูดใหม่
กระต่ายตื่นตูม
ตักน้ำใส่ตุ่มอะไรวะ คำแรกอะคำแรก คำแรก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชัดชัด
โอ้ยปวดท้อง กระต่ายตื่นตูม
เงยเงยเงย
กระต่ายตื่นตูม
ยาย อะไรวะคำแรกคำเดียว
กะ กระ กะ ตาย
ยักษ์ใหญ่
ตื่นตูม
พูดดิ
กระต่ายตื่นตูม
ยักษ์ใหญ่
โอ้ยทุกคนน้ำตาจะไหล
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม
อะไรตุ่มๆป่ะ
กระต่ายตื่นตูม
ยักษ์ใหญ่ขึ้นตุ่ม พอพอละยักษ์ใหญ่ขึ้นตุ่ม
ยักษ์ใหญ่ขึ้นตุ่มเลย
ไม่มีเลย
กระต่ายตื่นตูมมาจ้า มันคือกติกา
<laughs> มันเจ็บอ่ะ
ไปฝั่งนี้ดีกว่า
ตั้งใจมากเกินไปนะ มา โคแก่ชอบกิน หญ้าอ่อน
โคแก่กินแต่ก่อน
โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
โคแก่ โคแก่กินแต่หญ้าอ่อน
โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
อะไรวะ
โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
โคแก่กินแต่หญ้าอ่อน โคแก่กินแต่หญ้าอ่อน
ยอมยัง โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
เธอทำดีๆเราจะทำเธอไม่เป็นไรเลย
เออ ดูเฉย
เธอ
อ่ะ
กะดีได้น้ำ
ฮะ
กะดีได้น้ำ
เธอพูดชัดๆอ่ะอ้าปากใหญ่ๆดิ
กะดีได้น้ำ
มีคำว่ากินใช่ไหมเอาใหม่ดิ
กะดีได้น้ำ
อะไรวะยายกิน อะไรวะ
กะดีได้น้ำ
ลำลำไยอ่ะ เออยายกินลำไย
กะดีได้น้ำ
อ่ะไม่ตรง ยอม
กะดีได้น้ำ
ยายกินลำไย
เอาผมขึ้นไป
ว่ามันแปะข้างล่างขึ้นมาไง เอาอันนี้อันนี้เอา เออ อย่ารู้เลย เข้าการเป็นปีเป็นคุย เข้า การเป็นปีเป็นปีเป็นคุย
เข้ากันเป็นปีเป็นคุย
ขี้โกงมันอ่ะ
เข้ากันเป็นปีเป็นคุย
ขี้โกง
กินน้ำใต้ศอก
ทำไมเนี่ย
กินน้ำใต้ศอก
น้ำใต้ศอกอ่ะ
ศอก
กินน้ำได้สอง ถูกเปล่า
อะไร
เอ้าไม่ได้แตะเธอสักที
ก็เธอทายถูกก็ไม่ต้องโดน
เอาคำยากๆมาบ้างดิตำน้ำพริก ละลายแม่น้ำ ตำ
คำ
น้ำ น้ำ
คำ
น้ำ
น้ำ
พริก ละลายแม่น้ำ
คำน้ำพริก
อืม
คำน้ำ รู้แล้วตำน้ำพริกอะไรแม่น้ำ
ถูกโกงวะเนี่ยถูก
ถูกปะ โหเธอมันง่ายมา หาเหาใส่หัว หาเหา
ทำไมต้องพูดเบาๆอ่ะพูดดิ
หาเหาใส่หัว
หาเห่าใส่หัว
ไม่รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไง
ผมไม่ใช่คนโง่
เธอแอบมองเรา
เอ้าหยิกเล็บเจ็บเนื้อ
จิกเล็บเจ็บขา
หยิกเล็บเจ็บเนื้อ
จิกเล็บเจ็บขา
ผิด ยอมยัง
จิกเล็บเย็บผ้า
ผิด
อะไรวะอ่ะยอมไม่รู้ไม่คุ้นเลย
หยิกเล็บเจ็บอะไร
เจ็บขา
เจ็บเนื้อ โอ้ตีแล้ว
เออ
เอาของมือขึ้น มือขึ้น
เออ มันอืม เขาจะมองยังไงล่ะ อืม
เอาดู
เจอแน่คำนี้ เตียอุ้มคอม
เสือ อุ้มค่อมเอาใหม่ดิ <laughs> พูดชัดๆ
เตียอุ้มคอม
เสือ เอาใหม่ดิ
เตีย อุ้มคอม
เธอพูดแบบ
เตียอุ้มคอม
เสืออุ้มค่อม
มั่นใจไหม มั่นใจไหม
มัน
เตียอุ้มคอม
เฮ้ย โอ้ยเจ็บอุ้ย ได้ ได้ได้แล้วมองไงเอาหายใจไม่ออกเออ ไม่ใครถ่ายเธอใช่ป่ะ หัวแก้วหัวแหวน
ครัว
หัวแก้วหัวแหวน
ครัวแก้ว
ยอมยัง
ครัวแก้ว ครัวอะ ครัวแควครัวแขวน หัวแก้วหัวแหวน
เบาๆถูก
หัวแก้วหัวแหวน
ถูก
ถูกปะ
ถูก เจ็บตา
ดู ตาก็ไม่ค่อยจะดีกงเกวียนกำเกวียน
เอาใหม่ดิ
กงเกวียนกำเกวียน
เอาใหม่ดิ
กงเกวียนกำเกวียน
พูดมีเสียงด้วยพูดมีเสียง
ก็มีเสียงกงเกวียนกำเกวียน
กินบ๊วยอะไร อะไรวะ
กงเกวียนกำเกวียน
อะไรวะ ยอมยอมเลยยอม
กงเกวียนกำเกวียน
โอ้โหก็จะเป็นได้วะ เจ็บไปหมดแล้วนะเจ็บตาโอ้ยเบาๆนี้ อืม กินน้ำก่อนได้ไหมเหงื่อแห้งเลย โอ้ดูเหมือน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
กูอายเขานะ
เร็วคำสุดท้าย
เออไม่ใส่ล่ะ ข้าควายอย่าเสียดายพริก ยอมยัง
เอามายังไม่ทายเลย
อ๋อข้า ข้า
ห้า
ควาย
หาย
เสีย
หาหาย
ข้า
ฆ่า
ควาย
ควาย
อย่า อย่า เสียดายพริก
พูดไปเลย ฆ่าควาย
อย่าเสียดายพริก
ฆ่าควายเอาใหม่ดิ
ข้าควายอย่าเสียดายพริก
ฆ่าควาย อะไรวะ
แกงหมดแล้วเนี่ย
เอามาเร็ว
ข้าควายอย่าเสียดายพริก
พูดใหม่ ฆ่าควายอย่าเสียพริกอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเอาออกเลยถ้าถ้ามั่นใจออกเลย
ฮะ
ถ้ามั่นใจออกเลย
ไม่เอา มัน คือมันมันมันคุ้นน่ะแต่ไม่รู้ว่าอีกคำหนึ่งมันคืออะไรอ่ะ
อ่า
ฆ่าควายอย่าเสียน้ำพริก ฆ่าควายอย่าเสียน้ำพริก ฆ่าควายอย่าเสียน้ำพริก
อันนี้ ตอบยัง
ตอบแล้ว
อ่าอ่าน
ฆ่าควายอย่าเสียนะ
แล้วพริกมาจากไหนมาคำสุดท้ายเล่นกูไว้เยอะ นี่ อ๋อ อันเนี้ยมันบอกบอก ผมมาอันนี้มานี่
ไม่เอา อันนี้มาทำขนม
เออ
เธออย่าตลก
มาเธอโดนน้อยกว่าเรา ลอง
เธอขี้โกงอ่ะไม่เล่น
เร็ว เร็ว
ไม่เอา
เนี่ย
ไม่เล่นเธอขี้โกงมันไม่ได้อยู่ในกติกา
ทำเพื่อคนดู
โอ๊ยเธอ เธอเราไม่ต ลกด้วยนะ
โอ้ยคิว มันจะหลุดมันจะหลุด
เธอ
อ่ะพูดไปคลิป อีกว่าตัวเอง
เธอขี้โกงอ่ะมัน
ไม่ได้โกงดูดูเธอดิเธอทำ
เราเล่นในกติกาอันนี้มันไม่ได้อยู่ในกติกา
เออพูดเลย
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นั้นแหละเอาไว้ไปดูขำๆนะทุกคนถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นมาข้างล่างได้นะคะก็วันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องรับหน้าตัวเองไม่ได้เลยแม่ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
โอเคบ๊ายบาย